เรื่องเล่า ผ้าขาวม้า ในป่าช้า เมื่อสามปีก่อน ผมเคยเจอเรื่องที่ทำให้ไม่กล้าเข้าป่าช้าอีกเลย แม้แต่ตอนกลางวัน ตอนนั้นผมกลับไปเยี่ยมยายที่บ้านนอก เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ในอำเภอเล็กๆ ที่ไม่มีแม้แต่เสาไฟเข้าไปถึงท้ายหมู่บ้าน ทุกคนยังใช้ตะเกียงกับไฟฉายอยู่เลย วันหนึ่ง ช่วงบ่าย ผมออกไปเก็บเห็ดคนเดียว เพราะอยากทำกับข้าวเย็นให้ยาย คนแถวนั้นรู้กันดีว่า ป่าหลังวัดมีเห็ดเยอะ แต่ไม่มีใครค่อยกล้าเข้าไป เพราะตรงนั้นเคยเป็นป่าช้าเก่า ผมไม่เชื่อพวกนี้หรอก ก็แค่ที่เผาศพเก่าๆ จะกลัวอะไร พอเดินเข้าไปลึกๆ ก็เริ่มเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงลม ผมเห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง มีผ้าขาวม้าผูกอยู่ สะอาดเอี่ยม สีสด เหมือนเพิ่งซัก มันตลกดีนะ ที่มีผ้าใหม่ๆ อยู่กลางป่าแบบนี้ ผมคิดแค่ว่า คงมีใครมาผูกล่อตา หรือผูกไว้กันอะไรสักอย่าง แต่ตอนนั้นอากาศร้อน ผมเหงื่อท่วมหัว เลยไม่คิดอะไรมาก ผมปลดมันออกมาใช้เช็ดเหงื่อเฉยๆ ก่อนกลับ ผมยังใช้มันมาพันเห็ดใส่เป็นห่อ ถือกลับบ้านไปอีก ตอนเย็น ยายผมเห็นผ้าขาวมาแล้วถามว่า ได้มาจากไหน ผมตอบไปตรงๆว่า เจอในป่าหลังวัด ยายเงียบไปพักใหญ่ แล้วพูดเบาๆว่า ผืนนั้นมันไม่ใช่ของเล่น เอาคืนเขาไปซะ ผมขำ บอกว่า แค่ผืนผ้าน่ะยาย ใครจะตามมาเอา ยายผมส่ายหน้า ไม่พูดอะไรอีก คืนนั้นเอง ผมนอนอยู่ที่บ้านยาย ไฟดับทั้งหมู่บ้านเพราะพายุ ผมใช้ไฟฉายมือถือเปิดไว้ กำลังจะหลับตา ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนอยู่รอบๆบ้าน ช้าๆหนักๆ เสียงคล้ายรองเท้าแตะเก่าๆ จากนั้นเสียงก็หยุดหน้าห้องผม แล้วมีเสียงผู้ชาย เสียงแหบๆแผ่วๆ ของของกูอยู่กับมึงใช่ไหม ผมรีบลุก เปิดประตู ไม่มีใครอยู่หน้าห้อง มีแค่รอยดินเป็นฝ่าเท้าเปื้อนโคลน เต็มหน้าประตู ผมโยนผ้าขาวม้าออกจากบ้านตอนนั้นเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ผ้ามันไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว ผมไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ตั้งแต่นั้นมา ผมไม่เคยเก็บของจากในป่าอีกเลย เพราะผมเชื่อแล้วว่า ของบางอย่าง ถึงมันจะดูไม่มีค่า แต่มันก็ไม่ใช่ของเรา และเจ้าของของบางคน อาจจะไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกันกับเราอีกต่อไปแล้วก็ได้